ดูครับผม สีสันน่ากินไหมครับ หรือว่าจะแสบดากนะครับผม <laughs> นี่ครับผม อร่อย ผมว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ใส่เป็ดเองกับเป็ดเองนะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อ่า มื้อนี้มาพบพ้อกับ อ่า ป้ายคนทำมาหากินนะครับ วันนี้ได้ เอ่อ นี่ครับ ได้ ก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองน้ำตกพิเศษมานะครับ ลูกชิ้นเยอะมากนะครับผม นี่ครับ โอ้โห อ่า สั่งมานะครับ กินตอนเที่ยงนะครับผม ผมสั่งแล้วผมก็ไปเอามานะครับ มาครับผม อู้ สีสันนะครับ ดูครับผม สีสันน่ากินไหมครับ หรือว่าจะแสบดากนะครับผม <laughs> นี่ครับผม อร่อย ผมว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ผมชอบกินแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ไปลุยกันครับผม ไปครับ โอเคครับผม นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามากิน เลยนะครับผม ว่าจะแสบดากหรือไม่ นี่นะครับ อืม อืม สุดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่งนะครับ พอดีหมอน้ำปลามา มาเด้อครับ พี่น้อง สุขุสุขคนนะครับ แซ่บคือเก่าครับผม นี่ พี่น้องอาจสิบ่เห็น เอ่อ อยู่ใน ถ้วยนะครับ แต่ว่าผมออกมา พี่น้องเห็นอยู่ดอก นี่ครับผม อืม ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มามาครับ มาแซ่บมันกันเด้อพี่น้องเด้อ สิกินจนให้มันเบิดนี่แหละครับ อืม อืม อร่อยมากมาย โอ้พี่น้อง ใส่เผ็ดเองกับเผ็ดเองนะพี่น้อง จับตาลงครับ เวลาสูตรเข่าตาเลยครับ สดน้ำสดน้ำพี่น้อง อืม นี่ครับ คำ แล้วมันดีดเข้าตาแล้วครับ อือ บรรยากาศที่ผมนั่งอยู่นี่กะ เป็นทุ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ ดีครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อืม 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 แซ่บ สะใจ สดน้ำได้ไหม อร่อยมากมายนะครับ ร้านนี้ ร้านเด็ดผมเลยนะครับ บอกเลยว่า เยี่ยม อืม อืม สุดยอดมากครับ อืม ลูกชิ้นพี่น้องอืม สองลูก อืม ตอนนี้ ก็ได้เบิดแล้วนะครับ ขออนุญาตกินน้ำด้วยครับ มันเผ็ดพี่น้องเอ้ย นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ให้ช่อง ป้ายคนหากินด้วยนะครับผมก็ขอ เอ่อ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ก็กราบสวัสดีครับ